ตีป้อม ตีป้อมดิ โอ้ย ตีป้อม เฮ้ย แพ้อีกแล้ว เฮ้ย โทรศัพท์บ้า แหลกก็แหลก นี่แน่ นี่แน่
ไอ้นี่มาเยี่ยมนะคะ
โอ้ย ใครปาอะไรมาเนี่ย ฮู้ นี่มันไซตามะนี่นะ รีบไปหาให้เขาช่วยดีกว่า เขาบอกว่าเขาช่วยได้ทุกอย่าง ท่านไซตามะครับ ผมนี่แหละเป็นคนโยนมา อ้าว แล้วทำไมแกโยนมาล่ะ อ๋อ พอดีพื้นที่ของผมมันเต็มนะครับ ช่วยมีวิธีแก้ไหมครับ อ๋อ วิธีแก้น่ะเหรอ แกก็ลองไปโหลดแอปนี้ดูสิ แอปเทราบ็อก มีพื้นที่ความจำ 1024 กิก ใช้ได้ตลอดชีพเลยนะ ถ้าแกไม่โหลดไม่ได้ละ อ้าว ไปโหลดแล้วๆ พูดแล้วยังไม่ฟังอีก ได้เลยครับ โอ้ เล่นเกมไม่เลื่อนปืนเลยครับท่านไซตามะ โอ้ ดีมากเลย ดีมากเลย โอ้ งั้น ฉันขอใช้กรรมที่แกโยนมาหน่อยนะ นี่แน่ โอ้ แอะ
บ่นั่งมันอยู่ มาเอาอัน